สวัสดีค่ะ นกค่ะ วันนี้นกเอาซิ่นแปลกใหม่ เป็นงานทอเยอะมาให้ชมกันอีกแล้วค่ะ ไม่ใช่ซิ่นของทอมือของสุโขทัยนะคะ แต่ด้วยความสวยงาม นกเลยหยิบมาให้ชมกันค่ะ อันนี้เป็นซิ่นสอดดิ้นเงินกับดิ้นทองนะคะ ผืนนี้ จะเป็นสอดดิ้นเงินค่ะ ผืนนี้เป็นสอดดิ้นสีทองนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดทีละผืนกันเลยค่ะ งานสวยแปลกค่ะ ก็เลยหยิบมาให้ชมกันค่ะ นานๆจะมีมาให้ชมกันค่ะ นี่นะคะ ผืนแรกก็จะมีแบบว่า ลายที่เป็นของสุโขทัยแบบนี้ที่เขาเรียกว่านกคาบนะคะ เห็นไหมคะ นกคาบ ก็จะเป็นสีเทาสีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็สอดด้วยดิ้นเงินเห็นไหมคะ นี่ดิ้นเงิน และอันนี้ก็เป็นโงะผีเสื้อนะคะ เห็นไหมคะ และอันนี้ก็จกดอกเป็นเหมือนซิ่นเกียดอกของสุโขทัยค่ะ ก็จะเป็นริ้ว ในผืนก็จะเป็นดอกเนี่ยค่ะ ดอกทานตะวันค่ะเห็นไหมคะ ด้วย ดอกทานตะวันข้างในก็จะเป็น ฟ้านะคะ ฟ้าเขียว ค่ะเห็นไหมคะ ฟ้าเขียวแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสอดดิ้นเงินค่ะ ดิ้นสีเงินเห็นไหมคะ งานสวยค่ะ งานละเอียด ใส่แล้วสวยดูดี สีเรียบเรียบสุภาพเห็นไหมคะ ก็จะมีความเงานิดนึงนะคะ อันนี้เป็นงานสอดดิ้นเงินนะคะ อันนี้ปูผ้ากาวให้เรียบร้อยเห็นไหมคะอันนี้ตัวเชิงล่าง ก็จะมีสร้อยสาแล้วก็นกคาบ โงะผีเสื้อแล้ว ก็ดอกเป็นดอกทานตะวันนะคะ อันนี้เห็นไหมคะว่า เหมือนเกี้ยดอกของสุโขทัยทั้งผืนนะคะ ผืนแรกนะคะ ผืนแรกนกให้ดู อันนี้สอดดิ้นเงินค่ะ เดี๋ยวอีกผืนหนึ่งนะคะ นกให้ชมค่ะ อีกผืนหนึ่งเป็นสอดดิ้นสีเหลืองทองนะคะ นกบอกแล้วว่าเหมือนซิ่นเกียดอกของสุโขทัยนะคะ อันนี้จะเป็นลายน้ำอ่างค่ะ ก็จะน้ำอ่างสีน้ำตาลอ่อนกับครีมนะคะ แล้วก็ทั้งตรงนี้ก็จะเป็นดิ้นสีทองนะคะ เห็นไหมคะ ดิ้นสีทองทั้งผืนเลยค่ะ นี่ค่ะ นกให้ดูงานสวยค่ะ สีไม่โดดเด่นใส่แล้วก็จะมี วิบวับวิบวับเห็นไหมคะ อันนี้ดิ้นสีเหลืองนี่คือเป็นดิ้นทองนะคะ ให้ดูค่ะ ใส่แล้วก็นี่ค่ะจะประมาณนี้ค่ะผืนนี้ใส่กับเสื้อสีเหลืองอ่อนได้สีครีมได้สวยเลยค่ะอันนี้นะคะ ก็จะมีความเงาเงาวิบวิบวับวับนะคะนกให้ดูนะคะเห็นไหมคะ อันนี้ไม่ใช่งานของสุโขทัยนะคะแต่เอามาให้ชมกันค่ะ เห็นสวยนานๆนกจะได้ชมเห็นแบบนี้นกเลยหยิบมาให้ชมกันค่ะอันนี้เราปูผ้ากาวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปูผ้ากาวเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ เรียบร้อยเพราะฉะนั้นสามารถเอาไปตัดสวมใส่ได้เลยค่ะในราคา 12,000 บาทนะคะทั้งสีเงินและสีทองค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบชมผ้างามๆผ้าไทยนะคะนกฝากกดถูกใจกดแชร์ให้คนอื่นได้รู้ว่ามีผ้างามๆให้ชมตลอดเวลานะคะที่ช่องนี้นะคะถ้าไงคลิปนี้สวัสดีค่ะ